วันชัยและพัชชาสองสามีภรรยาที่แต่งงานกันมานับสิบปี แต่ทั้งสองยังไม่มีลูกด้วยกัน ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหน ทั้งขอพรก็แล้ว ปรึกษาแพทย์ก็แล้ว แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่มีลูกสักที จนทั้งสองถอดใจ คุณคะ ฉันอยากมีลูก ผมก็อยากมีเหมือนกัน แต่พวกเราทำทุกวิถีทางแล้วนะ แต่ลูกก็ยังไม่มาเกิดสักที งั้นเราไปรับเด็กกำพร้ามาเลี้ยงดีไหมคะ ฉันอยากเป็นแม่คนจริงๆ ตามใจคุณเลย อะไรที่ทำให้คุณมีความสุข ผมยินดีทั้งหมด สองสามีภรรยาตะเวนไปสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าเกือบทุกแห่ง แต่ก็ยังไม่พบเด็กที่ถูกใจ พัชชาเสียใจมาก ทำไมโชคถึงไม่เข้าข้างเธอสักที แต่ถึงอย่างไรทั้งคู่ก็ยังไม่ละความพยายาม ยังมีสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าอีกแห่งที่ยังไม่ได้ไป มิวกี้เป็นเด็กที่แม่เอามาทิ้งไว้สถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าตั้งแต่เกิด เธอมีความใฝ่ฝันว่าอยากเป็นลูกที่รักของใครสักคน วันหนึ่งเธอแอบได้ยินพี่เลี้ยงเด็กคุยกันว่า จะมีเศรษฐีมาดูตัวเด็กเพื่อจะเอาไปเลี้ยงเป็นลูก เมื่อได้ยินดังนั้นมิวกี้วางแผนต้องเจอเศรษฐีทั้งสองคนนั้นให้ได้ นี่เป็นวิธีเดียวที่จะเปลี่ยนชีวิตเด็กกำพร้าอย่างเธอ มิวกี้รอคอยพวกเขาทุกวัน และแล้ววันหนึ่งพวกเขาก็มา หวังว่าที่นี่เราจะเจอเด็กที่ถูกใจนะคะคุณ ผมก็หวังว่าอย่างนั้น พ่อกับแม่ในอนาคตฉันมาแล้ว ฉันไปสร้างความประทับใจให้พวกเขาดีกว่า เมื่อสองสามีภรรยาเดินเข้าไปในสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้า ก็ได้พบกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่กำลังคุกเข่าขอพรอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตั้งแต่หนูเกิดมาหนูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการมีพ่อมีแม่เป็นยังไงอ้อมกอดแม่อบอุ่นแค่ไหนหนูก็ไม่เคยได้สัมผัส ถ้าชาตินี้หนูพอมีบุญอยู่บ้าง ขอให้หนูได้เจอพ่อแม่มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแบบคนอื่นนะคะ <laughs> สองสามีภรรยาเห็นดังนั้นก็เกิดความสงสารในตัวเด็กผู้หญิงคนนั้นมาก เธออยากมีพ่อมีแม่มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งไม่ต่างจากพวกเขาสองคนที่อยากมีลูกมาเติมเต็มครอบครัวให้สมบูรณ์แบบเช่นกัน หนูจ๊ะสนใจไปเป็นลูกของพวกเราไหมฮะ คุณพูดจริงๆเหรอคะ จริงสิ ถ้าหนูไปเป็นลูกของพวกเรา พวกเราสัญญาว่าจะดูแลหนูให้ดี ค่ะ หนูจะไปอยู่กับพวกคุณ ต่อไปหนูต้องเรียกพวกเราว่าคุณพ่อคุณแม่นะจ๊ะ ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ และทั้งสามคนก็เดินทางมาถึงคฤหาสน์หลังใหญ่ เป็นยังไงลูกบ้านใหม่ของลูกชอบไหม ชอบที่สุดในโลกเลยค่ะ พ่อกับแม่ดีใจนะจ๊ะที่ลูกชอบ ต่อไปนี้บ้านหลังนี้เป็นบ้านของลูกจ้ะ มิวกี้มองไปรอบๆบ้านแทบไม่อยากเชื่อเลยว่า จากเด็กกำพร้าที่เคยถูกเพื่อนรังแก จนต้องแอบไปนั่งร้องไห้คนเดียวเงียบๆ ใช้ชีวิตแบบเอาตัวรอดไปวันๆ กินข้าวไม่เคยอิ่มเลยสักมื้อ เนื้อหมูเนื้อไก่เป็นยังไงก็แทบไม่เคยลิ้มรสแต่วันนี้เด็กกำพร้าคนนั้นได้กลายเป็นลูกของเศรษฐีแล้ว เธอจะทำทุกวิถีทางไม่ให้ใครมาแย่งพ่อและแม่ของเธอไป เธอจะไม่กลับไปเป็นเด็กกำพร้าอีก